สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่เราจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าความเป็นตัวตนของคุณที่คนรอบข้างสัมผัสได้ อาจจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่า ความเป็นตัวตนของคุณ ที่คนรอบข้างเขาสัมผัสได้ เป็นแบบไหน <coughs> จะตรงจริงไหมก็มีแต่คุณนะที่รู้ แต่นี่คือสิ่งที่ คนรอบข้างเขามองว่านี่แหละ นี่แหละ นี่แหละคือตัวตนคุณเลยแหละ The Chariot ดีใจด้วย <laughs> ดื้อสุดๆ หัวแข็งสุดๆ นะคะ ตรงสุดๆ จริงสุด มานะ มุ่งมั่นบากบั่น ขยัน วินัย ซื่อสัตย์ อดทน ใครได้คุณเป็นพนักงาน เขาวางใจเลย เชื่อฝีมือ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้หัวหน้างานอย่างคุณ <laughs> ก็ต้องฝึกปรือฝีมือนะคะ ต้องขยัน ขี้เกียจไม่ได้ ขยันรู้งานนะคะ แล้วก็ เหมือนพูดทำมากกว่าพูด มีไหวพริบปฏิภาณนะแล้ว เน้นผลลัพธ์ เน้นดูผลลัพธ์นะ ถ้าเกิดว่าคุณมี ถ้าใครนะคะได้ หัวหน้างานอย่างคุณนะคะคุณก็จะ ประมาณว่า เลือกพลังงานที่คล้ายๆกับตัวคุณนะ กล้าสู้รบปรบมือกล้าดีล นะคะ บุกลุยแต่มีชั้นเชิงนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ แล้ว ไม่ดูไม่ถามกรมอุตุเลยนะคะ ฝนจะตกหนักเงี้ยต้องพักเบรก <coughs> ฝนจะตกพายุจะเข้าก็ต้องพักไว้ก่อน เตรียมเสบียงไว้ตรงไหนที่เหมือนนักรบอะคุณ ถ้าแสดงว่า อันนี้คือตัวตนที่พวกเขาสัมผัสได้ แสดงว่าสิ่งที่คุณ ไอไม่อยากบอกว่าเปลือกคุณ แต่เหมือนกับว่าบางทีอะเราอยู่ กับกลุ่มใหญ่ๆ เราอยู่ในพับลิกอยู่ในต่อสาธารณชน คือเราไม่สามารถเป็นตัว ตัวเองได้ข้างในอะเนาะ คุณเป็นคนดุอะคุณเป็นคนโหด ดุแบบดุโหดแต่ไม่ใช่แบบมาเฟียอะไรแบบนั้นนะ แต่เหมือนกับว่าคุณเอาจริง คุณเป็นจริงๆแล้วคุณเป็นคนแรง คุณเป็นคนจริงจังนะคะ แรงแรงกับตัวเองอะจริงจัง ถ้าดุก็ดุอยากให้สำเร็จ อยากให้ได้ดี อยากให้ อยากให้ไปต่อได้ อยากให้ผู้คนหรือว่าลูกน้องหรือครอบครัวหรือลูกหลานได้มีอนาคตที่ประสบความสำเร็จอ่ะ ชอบผลักดันผู้อื่นนะแต่มีความดุใส่ความดุอยู่ในนั้น ก็จะดุเฉพาะกับ คนที่เอื่อยๆเฉยๆคนที่อาจจะยังหลงทางอยู่อะแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้ทางตัวเองแล้วว่าจะไปทางไหนนั่นคือคุณ support เต็มที่นะ แอบดุนะคะ อยู่ต่อสาธารณะคุณน่าจะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆไม่อะไรแต่ลองโยนสถานการณ์ลองโยนปัญหาให้คุณดิ นั่นแหละตัวตนแท้ๆจะออกมาโยนหรือว่าโยนลองเอาคุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันครุกรุ่นนะมันหาทางออกยากนะให้คุณลงไปดิ ตัวตนคุณจะออกมาเลยแหละนะคะ ไม่ใช่ความโมโหนะแต่มันแบบเอาจริงเอาจังอะแล้วมีการวางแผนมีการวางกลยุทธ์มีชั้นเชิงกล้าเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยตัวตนของคุณคือนักรบ พลังงาน The Chariot พลังงานที่แบบกล้าสู้กล้าลุยต่อให้อยู่ต่อหน้าสาธารณชนคุณเป็นคนสุขุมนิ่งเงียบขนาดไหนยิ้ม จะโปรยหวานขนาดไหนก็ตามเขาคนที่แบบว่าตัวตนอะคนเราจะออกมาเวลาที่ เหตุการณ์คับขันสมมติว่าไฟไหม้อะไฟไหม้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งคนที่ยกโอ่งได้คนเรียบร้อยเรียบร้อยยกโอ่งได้ก็แสดงว่าศักยภาพแท้จริงของเขาน่าจะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังมากนะดูรูปร่างหน้าตาดูร่างกายบอบบางแล้วประเมินไม่ได้เลยนะว่าจะเป็นแบบนั้นอย่างเงี้ย ชอบขับรถเร็วชอบความเร็วชอบทำอะไรรวดเร็วสมองสั่งงานไวนะ ลงมือจริงทำได้จริงผลสำเร็จสูงประสิทธิภาพสูงเป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพนะ คนรอบข้างมองเป็น The Chariot นักรบนักลุย The Fool กล้า ไม่กลัวนะคะ แต่ว่าจะกล้ากับสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะปรารถนาจะทำนะไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆเหม่อลอยเดินลงไปตกบ่อไม่ใช่อ่ะ เหมือนอยากจะเล่นบันจี้จัมป์ดูสิ โรยตัวลงไปหรือไป adventure ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่ก็อยากจะปลดล็อกตัวเองหรือว่าไปแล้วจะได้อะไรนะ ได้เรียนรู้อะไรบ้าง เป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ในใจเหมือนถ้าเป็นคนที่ดู แม้จะดูดุแต่ไอ้ความรู้สึกส่วนตัวไอ้นะไอ้ก็มองคนรอบข้างเขาไม่โกรธเพราะว่าเหมือนเขารู้เจตนาเขาวัดที่เจตนาค่ะว่า อาจจะพูดจาแบบ ไม่ค่อย soft อ่ะพูดแบบ กินข้าวยังอย่างเงี้ย อาจจะไม่ค่อยมีหางเสียงหรืออะไรแต่เขารู้ว่าจริงใจอ่ะเหมือนคนในครอบครัวคุยกัน แล้วคุณเป็นคนที่ไม่กลัวในคำพูดของตัวเองพูดไปแล้ว คนเขาจะหมั่นไส้หรือคนอื่นเขาจะชอบหรือไม่ชอบเพราะคุณเหมือนคนที่มีความเพียวอยู่ข้างในนะคะความปรารถนาดีก็บริสุทธิ์ความปรารถนาให้คนอื่นก็บริสุทธิ์นะคะ ทำอะไรออกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เป็นคนที่ไม่แอบซ่อนอะไรไว้อะถ้าไม่ทำก็บอกว่าไม่ทำอะ เป็นคนพลังงานไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ไม่ทำก็คือไม่ทำแต่เมื่อไหร่ถ้าแบบโยนธงขึ้นฟ้าฉันจะทำอะไรเงี้ยอ๋อเตรียมตัวไว้เลยนะคนที่อยู่รอบข้างหรือว่าใครเป็นคู่แข่งเนี่ยเตรียมรับมือนะ นั่นแหละนะคะ มีอิสระต่อตัวเองสูงเป็นคนที่ คนอื่นเขาจะโอบกอดอะไรไม่รู้อะความรักความสิ่งสวยหรูสิ่งสวยงามหรืออาหารหน้าตาน่าทานอะไรมากๆแต่ของคุณจะโอบกอดความว่างเปล่าโอบกอดความอิสระ คุณชอบอิสระคุณชอบสเปซคุณชอบพื้นที่อะไรที่แบบโล่งว่างเปล่าถ้าคุณทำอะไรอะ ถ้าคุณได้ทำแล้วได้มีพื้นที่เป็นของตัวเองแบบกว้างๆนิดนึงอะคุณจะเป็นคนที่ทำอะไรได้เสร็จไวมากนะคะ โฟกัสถูกจุด หนึ่งมาจากสิ่งที่ได้ทำสิ่งตัวเองชอบด้วยแล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอาจจะไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าแต่ว่าอยากอะมีความปรารถนาที่จะเรียนรู้ไม่กลัวว่าถ้าคนอื่นเขามองว่าเราว่าโง่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่ได้กลัวคำนั้นเลยโง่ ก็คือคำคำหนึ่งที่เราใช้ในบนโลกมนุษย์ความไม่รู้อาจจะตีเป็นว่าโง่คือความไม่รู้ก็แค่นั้นเอง พลังงานมีเสน่ห์นะไอบอกเลยบางทีเหมือนคนเจ้าชู้เลยแหละยิ่งเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเลยแล้วก็อย่าแบบออกรูปร่างหน้าตา ประมาณนึงแต่ว่าด้วยความมั่นใจด้วยออร่าแล้วก็มีศักยภาพอ่ะ โอ้คนตามจีบเยอะอ่ะคนแบบชอบส่งสายตาชอบโปรยหวานเสน่ห์ให้เยอะเลยนะ ด้านไงนั่นไง Devil เห็นไหมมีเสน่ห์มากเลยนะคะเขามองว่า ตัวตนแท้ๆคุณคุณเป็นคนแซ่บ นี่ก็ซิกแพคนี่ก็ซิกแพคแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณจะเป็นคนที่แบบต้องมีหุ่นที่เหมือน ดึงดูดอะคุณจะรู้ตัวของคุณเองด้วยแหละว่าหุ่นฉันประมาณนี้คือคนที่เข้าหาคุณอะเขาไม่ คือหน้าตา พอประมาณนึงนะคะแต่เขาจะเข้าหาตรงแบบ สัดส่วนส่วนทรงองค์เอวของคุณบุคลิกท่าทางแล้วก็ความเอาจริงอะ ความมั่นใจเอาจริงแต่มีเสน่ห์ในลักษณะที่ ไอมองเห็นชาริออตเนี่ยดุจริงลุยจริงแต่ว่าเขามีความเคารพนบนอบผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาให้เสี่ยงเขาถึงเสี่ยงถ้าเกิดว่าอยู่ในอาณาเขตรั้วรอบขอบเขตน่ะ ก็จะเป็นคนสุขุมไอตีประมาณนี้อ่ะถ้าไม่มีอะไรทำก็จะนั่งนิ่งๆแต่ถ้าเกิดว่าให้ไปทำอะไรนี่ก็จะแบบ มีระบบระเบียบอ่ะก็คือดูน่าเกรงขามแล้วก็ไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงน่าเกรงขามแล้วก็ตรงเซ็กซี่ตรงมีความมีกลิ่นของคุณนี่แหละบุคลิกท่าทางน้ำเสียง ความมั่นใจออร่าความบริสุทธิ์ออกมาจากข้างในไม่มีความแบบไม่ได้เคลือบความเฟกว่าเฮ้ยคนอื่นต้อง ดูแบบเราเอาการเป็น อะไรเป็น ดูแบบมาดแมนอะไรเงี้ยเดินเป็นซูเปอร์โมเดลมานายแบบมาเลยไม่ใช่แต่มันออกมาจากข้างในเลยคุณอาจจะไม่ได้คิดตรงนั้นด้วยซ้ำแต่ผู้คนมองว่าว้าวถ้าเกิดเข้าวงการเนี่ยก็คงจะแบบ คงมีแฟนคลับเยอะอ่ะ นั่นแหละนะคะ แล้วก็เขามองว่าตัวตนของคุณนะคุณเป็นคนเซ็กซี่ เป็นคนแซ่บเป็นคนเร่าร้อนนะแต่จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มีแต่คุณเท่านั้นนะที่รู้ น่าจะเก่งนะน่าจะเก่งในด้านนั้น เขามองแบบนั้นเลยนะน่าจะอึดน่าจะเก่ง พลังงานแบบนี้ไม่ต้องไปจีบใครยากเลยเดี๋ยวมีคนเข้าหาเองอะ แต่จะเอาหรือเปล่าไม่รู้นะเหมือนคน บ้างานอะเหมือนคนบ้าภารกิจเหมือนคน ชอบใช้ชีวิตเสี่ยงด้วยไม่อยากให้ใครมาเสี่ยงมาลำบากกับชีวิตตัวเองด้วยแหละนะ คุณเป็นคนที่มีความคิด ที่ ไม่เหมือนใครมีแผน2แผน3เตรียมไว้ตลอด แก้ไขปัญหาหน้างานเก่ง ตัวตนจริงๆอะนะ แก้ไขปัญหาหน้างานเก่ง มีทางออกให้ตัวเองเสมอ ใครจะมาบล็อกทางคุณใครจะมากลั่นแกล้งคุณ หมายว่าไม่ได้ผลหรอก เวลาคุณแก้ปัญหาคุณดูใจเย็นด้วยนะ เหมือนใจเย็นวางแผนนะ step ต่อไปลุยเลยอย่างเงี้ย วางแผน1 2 3 4พอรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรก็แบบ จัดการได้ไวอะค่ะ เดท เข้าถึงจิตวิญญาณเนาะดูเข้าถึงจิตวิญญาณ ดูเงียบ ความสุขุม คนเงียบๆดูมีพลังพลังของความลึกลับพลังของความเงียบแต่เวลาได้ ปล่อยตัว เวลาที่ได้พาตัวเองไปทำอะไร ดูเป็นคนละคน ตัวตนของคุณคือคนที่ ไม่ประมาทกับชีวิตนะ และถ้าเกิดว่า อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในทุกๆครั้งแต่ถ้ามีครั้งใดที่ไม่ประสบความสำเร็จก็กลับมาพิจารณาตัวเองมาแก้ไขแล้วก็พาตัวเองสู้ใหม่ ยอมรับในคำว่าไม่รู้แล้วเรียนรู้เพื่อที่จะรู้มากขึ้น ไม่ชอบสุงสิงกับใครอะแล้วเป็นคนที่มีสมาธิสูงน่าจะมี เป็นคนที่ มีจิตใจเข้มแข็งอะค่ะจิตใจเข้มแข็งมากมีพลังงานเหมือนคนเจ้าชู้ก็จริงแต่ว่า ผู้คนเข้ามาหาคุณถ้าคุณมีคนรักแล้วอ่ะคุณจะยับยั้งชั่งใจตัวเองได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีคนรักแล้วใครเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณจะไม่ใช่ใครก็ได้อ่ะ คุณจะเลือกคนอื่นเขาเลยมองว่าเหมือนคุณเจ้าชู้คุณจะดูก่อนว่าไอ้ที่เลือกไม่ใช่ว่าเลือกแค่ว่าเขาจะเข้ากับคุณได้ไหมนะคุณจะเลือกว่าสมมติว่าคุณทำงานลุยทำงานเสี่ยงนะ คุณก็จะมองว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครอ่ะแล้วพวกเขาเหล่านั้นมีบุคลิกยังไงเขาจะลำบากกับคุณด้วยไหม คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ถ้าเขาต้องการคนที่ไป take care พวกเขา แล้วเขาจะเหงาหรือเปล่ามันก็เลยดูเหมือนคนเจ้าชู้แต่จริงๆคุณพยายาม balance พยายามให้พวกเขาไม่มาเป็นทุกข์กับคุณไม่มาลำบากกับคุณนะคะ ทีนี้ คนที่แบบเขาสัมผัสได้นะสัมผัสตัวตนที่แท้จริงได้เขาก็สัมผัสประมาณนี้แหละคนรอบนอกอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้แต่คุณเลือก เพราะว่าคนที่จะไปได้กับคุณจริงๆอ่ะมันมีน้อยมาก เขาจะรับคุณได้หรือเปล่าล่ะถ้าเกิดว่าคุณมีความเซ็กซี่เร่าร้อนขนาดนี้ถ้าคุณไปทำงานที่ไหนสักแห่งหนึ่งคนเดียวทั้งที่คุณก็ซื่อสัตย์กับเขาแล้วคนคนนั้นอาจจะขี้หึงอ่ะ มันจะเป็นยังไงอะไรต่อไปอย่างเงี้ย และก็ ในกรณีหนึ่งก็คือ บางคนนะอาจจะ ไม่ได้อยากจะ ตกลงปรงใจกับใครไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ เพราะว่า มองว่า ไม่มีใครที่จะมาเข้าใจคุณนะก็เลยดูเหมือน อ่ะคบได้ไปทานข้าวไปดูหนังแล้วก็แยกอะไรเงี้ย พอถึงในจุดจุดหนึ่ง คุณดูเหมือนเบื่อชีวิต เบื่อชีวิตในการที่จะต้องไปต้องมีคู่คุณเหมือน พลังงานที่แบบ มีประสบการณ์มาเยอะแล้วอ่ะในการ สานความสัมพันธ์แต่ดูเหมือนมันจะไม่ work สำหรับใครเลย คุณก็เลย เหมือนปฏิบัติอ่ะเหมือนนักปฏิบัติอ่ะอยู่คนเดียว อยู่กับภารกิจอยู่กับหน้าที่แล้วก็ชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่กับ แสงสายลมแสงแดดชอบอยู่กับธรรมชาติไปเลย ดูเหมือนคนเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วเป็นคนคิดมากกลัวคนอื่นว่าจะเข้ากับตัวเองไม่ได้ ก็เลย ไม่คิดพยายามที่จะไม่เอาอะตัดถ้าตัดในด้านของความสัมพันธ์ออกคุณจะโล่งคุณจะรู้สึกเบาก็เลยเหมือนคนที่ มีความเป็นปัจเจกในตัวตนเป็น คนที่มีความเป็นตัวตนสูงด้วยเป็นคนที่มี ความเป็นปัจเจกในตัวเองขออนุญาตค่ะลิ้นพัน <coughs> ทีนี้พอเขาสัมผัสตัวตนของคุณได้ว่าคุณเหมือน มอบชีวิตนี้ให้กับความอิสระแล้วก็หน้าที่ของตัวเอง ไม่ค่อยยุ่งสุงสิง <coughs> อะไรกับใครโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เวลามีความสัมพันธ์แล้วเหมือนจะเป็นทุกข์ซะมากกว่า ก็เลยเลือกที่จะ อยู่แบบ พึ่งพาตัวเองอยู่คนเดียวแต่มีมิตรภาพนะน่าจะมีมิตรเยอะแต่ว่า หลักๆแล้วจะไม่มี ไม่ค่อยมี ใครที่จะโดนคุณขอความช่วยเหลือ มีแต่คุณซะมากกว่าที่จะได้ ไปช่วยเหลือเขา คุณไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครอ่ะ ดูคุณเป็นคนที่ดุและโหดกับตัวเองใช้ชีวิตแบบมีวินัยแบบแข็งแกร่งจริงๆอ่ะ นิ่ง The Chariot Death ดูลึกลับด้วยนะ แล้วใต้สำรับนะเป็น The Magician อะ ทรงพลังเจ้าเสน่ห์ แต่มีพลังงานที่ไอมองเห็นคือมีรักที่ไหนมีทุกข์ที่นั่น สิ่งที่รักที่เป็นอมตะสำหรับตัวของคุณเนี่ยน่าจะเป็นการที่อยู่คนเดียวแล้วคุณจะมีพลังอะไรบางอย่าง อีกอย่างหนึ่งที่ไอมองเห็นก็คือเขามองเห็นตัวตนของคุณว่าเวลาคุณ เขาเข้าใจเหมือนเขาเข้าใจว่าการที่คุณอยู่คนเดียว มันทำให้คุณมีสมาธิในการจัดการในการทำหน้าที่ภารกิจอะไรบางอย่าง เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสิ่งที่คุณเป็นเลยนะ อันนี้คือตัวตนที่เขาสัมผัสได้คุณจะไม่ค่อยชอบพูดเรื่องส่วนตัว อะไรให้ใครฟัง ถึงเวลาถ้าอยากให้คุณทำอะไรหรือว่าต้องทำอะไรในกิจกรรมก็ตามแบ่งหน้าที่เสร็จแล้วคุณก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ราบรื่นให้ดีที่สุดตามที่ได้รับมอบหมายมาเพื่อที่จะเหมือนให้คนอื่นได้รับช่วงต่อแล้วดูไม่มีอะไรแบบติดขัดอ่ะ เขารู้สึกยังไงกับตัวตนของคุณที่เขาสัมผัสได้ มีความสุขเขาให้คุณเป็นเหมือนเขาเคารพความเป็นตัวตนของคุณนะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ เก่งกาจแต่ว่าไม่ได้เบียดเบียนใครอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถนะมีความสามารถโดย Chariot The Magician จัดการวางแผนเนี่ยวางแผนคิดตามทำตามแผนแล้วประสบความสำเร็จแล้วทำจริงด้วยเหมือนทำให้ดูวางแผนให้ดูแล้วทำให้ดูเป็นตัวอย่างอะไรประมาณนั้นนะประมาณนั้น แต่คุณคงไม่ได้มองว่าฉันต้องเป็นตัวอย่างใครหรือเป็นไอดอลใครหรอกเพราะว่าคุณดูมีเป้าหมายในการทำอะไรบางอย่างแล้วก็มีศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็นขุมพลังของคุณที่เหมือนต้องเป็นคุณเท่านั้นที่จะต้องมาทำภารกิจนี้หรือว่าต้องมาจัดการสิ่งนี้หรือต้องมาเดินเรื่อง ในด้านนี้เป็นเส้นทางของคุณ คุณแค่ต้องการสมาธินะคะมีการตัดสินใจที่เฉียบขาด แล้วก็พุ่งเป้าหมายพุ่งไปที่เป้าหมาย แค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วอะ แล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกว่า โชคดีอะที่ได้รู้จักคุณโชคดีที่มีคุณโชคดีที่ มีคนที่มีพลังมีความแข็งแกร่งเหมือนคุณเพราะมันทำให้พวกเขาแกร่งไปด้วยพลังงานของคุณ สิ่งที่คุณแสดงออกชัยชนะที่คุณได้มา การประสบความสำเร็จในแต่ละวันการใช้ชีวิตของคุณบทบาทหน้าที่ของคุณที่คุณวางหรือบุคลิกคุณอะ มันทำให้เขารู้สึกได้รับพลังงานนั้นแล้วก็แกร่งไปด้วย เข้มแข็งไปด้วยมี พลังจิตพลังใจอะค่ะ คุณเคยไหมเวลาที่เรามีแบบหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเราจะออกรบแล้วแบบพระราชาเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งในด้านของจิตใจแล้วภายนอกดูแบบอบอุ่นอ่อนโยนแต่ภายในของท่านแกร่งมากมีเมตตามากมีคุณธรรมมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ <coughs> ไม่เป็นคนที่จุกจิกจู้จี้แต่จะทำเป็นคนที่มุ่งในการกระทำและคนรอบข้างเหมือนอุ้ยอยากเหมือนอุ้ยพลังงานดีจังเลยอ่ะพอเห็นแล้วมันก็เลยแบบ อ่ะไปทำหน้าที่ของตัวเองต่างคนก็ต่างอยากทำหน้าที่ของตัวเองอ่ะพลังแบบนั้นมันซึมซับโดยอัตโนมัติ เขาก็รู้สึกเข้มแข็งรู้สึกแกร่งไปด้วย เนี่ยรู้สึกพึ่งพาตัวเองได้ด้วยตัวเองเลยอะพวกเขาอะ รู้สึกมีความสุขที่เฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งอะไรมากมายเลยคือเขาเห็นพลังงานของคุณที่เงียบสุขุม ดูลึกลับดูไม่อะไรกับใครแต่คุณก็สามารถทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้แล้วมันทำให้พวกเขารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆการพึ่งตัวเอง มันมีความสุขขนาดนี้เลยเหรอ การที่เราทำอะไร ได้ด้วยตัวเองเราอยู่คนเดียวได้นั่งคนเดียวได้หรือว่า มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาแล้วเราสามารถวางแผนและจัดการอะไรคนเดียวได้เนี่ย เฮ้ยมันดูเท่มันดูคูลขนาดนี้เลยเหรอ เขาก็รู้สึกดีไปด้วย พอเขาเห็นแล้วเขาก็ทำอ่ะมันเหมือนจำไปทำโดยที่อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะเห็นคุณแก้ไขสถานการณ์ประมาณนี้เอ้ยลองทำดูเอ้ยลองพลิกสถานการณ์ดู อ้าวได้อ่ะประสบความสำเร็จเฉย ดูเขามี passion นะ ตัวตนของคุณทำให้พวกเขามีพลังนะคะที่จะ take action หรือว่าพลังในการคิดสร้างสรรค์ไม่กลัวที่จะ present ไม่กลัวที่จะพูดจะคุยจะกระทำสิ่งใดๆดูเหมือนว่า คุณเหมือนเป็นแม่แบบอะ มีคุณสักอย่างจะกลัวอะไรอะประมาณเนี้ย แล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบไม่ไปไหนจะทำให้สำเร็จ จะเป็นงานของเขาหรือว่าจะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่รอบๆคุณก็ตามนะ ความรู้สึกของเขาคือไม่อยากจากตรงนี้ไปไม่อยากจากคุณไป ยังอยากจะอยู่ตรงนี้อยู่เพื่อที่จะซึมซับศักยภาพความสามารถอะไรของคุณเนี่ยยังอยากจะดูคุณต่อไปยังอยากจะซึมซับอะไรก็ได้ครูพักลักจำเวลาคุณทำอะไรนะยังอยากจะ ไม่ได้แบบก๊อปปี้นะ ถ้าคนไม่มีพลังงานคล้ายกันอ่ะเขาจะไม่ได้อยากได้พลังงานของเราหรอกพวกนั้นคือออกไปแล้วกระเด็นกระดอนไปที่อื่นแล้ว แต่นี่คือ พวกเขาอาจจะกำลังเติบโตในด้านของจิตวิญญาณก็ได้ พวกเขาอาจจะมาจากครอบครัวที่ เฮฮาสังสรรค์ต้องมีเพื่อนเยอะมากมายห้อมล้อมด้วยการ support ของพวกเขา แต่เขาไม่เคยเห็นการที่คนเรา support ตัวเองได้ขนาดนี้เลยเหรอกำลังใจคุณ คุณแกร่งมากพอที่ support ตัวเองเดินเองทำเองไปเอง แล้วก็ทำอะไรได้เอง แต่ไม่ใช่แบบแย่งงานคนอื่นมาทำนะ เหมือนได้รับหน้าที่เนี้ยพึ่งพาตัวเองอย่างเงี้ย ทำให้พวกเขามีพลังแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ แอบหวังว่าสักวันหนึ่งอะ อยากจะมีพลังงานแบบนี้บ้าง ไม่ต้องพึ่งพาใครเยอะอย่างเงี้ย ดู cool ดูเท่ดูซิพลังงานที่พวกเขารู้สึกต่อคุณตัวตนของคุณมาก แล้วก็เวลาคุณจบภารกิจคุณก็นิ่งเงียบสุขุมนุ่มลึกไม่มีอะไรสุภาพอ่อนโยนมีเจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ยไปต่อ ไม่ได้มองว่าตัวเองเก่ง แต่ว่าคำว่าโง่คือก็ยอมรับว่าโง่คือคำว่าไม่รู้เราไม่รู้เราก็เรียนรู้ไป แล้วก็จนเป็น The Magician จนเป็น The Chariot แล้วก็สลัตะ ออกมาว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเอง แล้วก็เมื่อจบเสร็จแล้วก็เกิดใหม่ก็หาโปรเจกต์อื่นมาทำอีก แล้วก็ทำให้จบภารกิจเป็น1 2 3 4ไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ความเซ็กซี่เร่าร้อนก็ยังอยู่นะ <laughs> ก็ยังอยู่ บางทีนะอาจจะมีคนที่โสดนะพ่อแก่เขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้พ่อแก่มาจากไหน <laughs> คนที่เป็น พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยแอบแบบรู้สึกดีกับคุณด้วยนะ อยากดูแลไม่รู้ใครจะดูแลใครแหละ <laughs> จะไปเป็นมาเป็นภาระคุณหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรามองไม่เป็นภาระมันก็ดีนะมาเป็นเพื่อนอยากดูแลคุณคุณก็อาจจะมีส่วนที่ขาดหายอยากดูแลกันและกันไปเป็นเพื่อนกัน ถ้าพลังงานแบบนี้มีคนเข้ามาเป็นเพื่อนจะเหมาะกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ นะคะจะเป็นเหมือนไม่ผูกอะไม่ผูกขาดไม่ผูกพันอะ เป็นมิตรภาพอะจะดีมาก คือเหมือนกับตกลงกันได้ว่าเอ้ยเราเป็นเพื่อนกันนะตกลงกันได้ว่าไม่เอาใจลงไปเล่นนะอย่างเงี้ยจะ work กว่านะคะ ขอไพ่ สุดท้ายไพ่กลม ความเป็นตัวตนเขาก็ถามแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณก็ถามแล้ว ขอ สิ่งที่พวกเขาชื่นชอบตัวตนของคุณมากที่สุด ตัวตนของคุณที่พวกเขาชื่นชอบมากที่สุดเลยอะ คืออะไร เวลาที่คุณลงมือปฏิบัติเวลาที่คุณแบบโชว์ศักยภาพความสามารถก็ไม่ได้โชว์อะเหมือนคุณงัดเอามาใช้ ปกติก็เห็นแต่คุณนิ่งๆวางแผนคิด ทำอะไรเล็กน้อยๆเขาอยากเห็นเวลาที่คุณ take action อะ เขาชอบไม่ใช่อยากเห็นเขาชอบเวลาคุณ take action มันดูแบบเหนือความคาดหมายดี มันทำให้พวกเขาตื่นตาตื่นใจแบบเฮ้ยเหลือเชื่อ เมื่อวานยังใส่กระโปรงชุดแสกอยู่เลย วันนี้เดินทางเข้าป่าโอ้โห มาแบบยีนจัดเต็มอย่างเท่เลยอ่ะ เป็นรูปร่างหน้าตาดีกว่ารูปร่างดีกว่าที่เราคิดอีกนะทะมัดทะแมงเมื่อวานนี้ยังลักษณะแบบ คุณหนูไปกับ คุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าว มาวันนี้อ้าวมีกิจกรรมเดินป่าโอ้เธอดูแลตัวเองได้ด้วยนี่ ชอบพลังงานที่เวลาที่ คุณบอกว่าตกทุกข์ได้ยาก เวลาที่คุณ อยู่ในสถานการณ์ที่มันแย่ๆ สถานการณ์ก็อย่างที่ไอ้บอกว่าคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ๆ หรือใครให้คุณ มีภารกิจให้คุณต้องไปอยู่ในตรงนั้น คุณก็สามารถจัดการได้โชว์ฟอร์มได้ชิวๆ แล้วก็กลับมาเนี่ยในลักษณะแบบ สละตะคุณเป็นปัจเจกเป็นอิสระฉันขอโอบกอดความว่างเปล่าความอิสระ มันจบภารกิจแล้วคุณก็ชิลเหมือนเวลาช่วงเบรกคุณก็ ไปซื้อลูกชิ้นหน้าปากซอยมากิน พอเข้าหน้างานคุณก็ไปปฏิบัติหน้าที่แบบโอ้อย่างรัดกุมอย่างเข้มแข็งอย่างกล้าหาญอย่างสุขุมนุ่มลึก ถึงจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงนะแต่คุณก็ไม่เอาอะชอบไปปลูกดอกไม้ทำสวนพอถูกถึงหน้าที่ถึงเวลาก็ค่อยใส่เครื่องแบบอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ